สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จา ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้าวันหยุดแบบนี้นะคะ หลายคนคงจะได้มีโอกาสพักผ่อนอยู่กับบ้านค่ะ หลายคนที่เป็นชาวพุทธก็เลือกที่จะใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าด้วยการเดินทางไปตามวัดต่างๆนะคะ และสำหรับรายการส่องธรรมค่ะ วันนี้เรามีวัดดีๆมาแนะนำพร้อมที่จะพาท่านผู้ชมนั้นไปร่วมเดินทางกับเรา เราจะเริ่มต้นกันที่วัดใดนั้นไปติดตามค่ะ
เกร็ดธรรมะจากวัดหนองบัวทุ่งที่รายการอยากจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ชื่นชอบและก็เสาะแสวงหาสิ่งที่เป็นมงคลประเภทพระเครื่องวัตถุมงคลมาแขวนบูชาติดตัวนะครับโดยความเชื่อความศรัทธาในด้านต่างๆแต่แท้ที่จริงแล้วจุดประสงค์ก็น่าจะเป็นการให้เราได้พึงระลึกนึกถึงหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ดำเนินชีวิตด้วยความมีสติอยู่ทุกขณะนั่นเองนะครับ
ทุกวันนี้ถ้าเรา มีพระแขวนคอยึดเหนี่ยวไว้จิตใจจะดีกว่าอย่างอื่นคือยึดเหนี่ยวได้ง่ายกว่าบางทีเราสอนไปนี่ก็ อาจจะหลงจะลืมแต่มีพระยึดเหนี่ยวทางจิตใจเช่นให้พระไปเราก็ให้ธรรมะไปด้วยว่าหนึ่งอย่าไปทำผิดทำชั่วทำไม่ดี ให้ถ้าทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกเช่นไม่ไปกินเหล้าเมายาไม่ไปผิดลูกผิดเมียหรือไม่ไปทำร้ายร่างกายเหล่านี้เราให้ควบคู่ไปยึดเหนี่ยวคำพระที่แขวนคอไปบางทีเขาบอกว่าการแขวนพระนี่ไปให้หลงงมงายความจริงไม่ใช่ความจริงแขวนพระให้ลึกนึกถึงในสิ่งที่ดีเพราะถ้ามีพระนี่ยึดเหนี่ยวไว้ในจิตใจไว้ก่อนเนี่ยจะเกิดเป็นสิริมงคลและจะเกิด สำนึกในคุณพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้อยู่ตลอดเวลาอันนี้จะเป็นการดีนี่ความเข้าใจของอาตมาเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วคนเราถ้าจะ แฝนหรือไม่แฝนถ้าใจจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจเป็นธรรมแล้วไม่ต้องแฝนพระก็ได้แต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าถึงและไม่เข้าใจก็ต้องอาศัยพระเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ไว้จึงจะเกิดประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับจิตใจทุกวันนี้
ดังนั้นการได้มีโอกาสไปทำบุญทำกุศลไปไหว้พระขอพรพระตามวัดต่างๆตามแต่โอกาสที่จะอำนวยก็น่าจะเป็นมงคลกับชีวิตนะครับส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ทางวัดก็มีโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์พัฒนาเสนาสนะต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ทางวัดหนองบัวทุ่งยังพัฒนายังไม่สำเร็จไม่บริบูรณ์ สมเด็จก็จึงให้ความเมตตากับวัดกับบ้านกับญาติกับโยมเลยว่าเททองพระกิ่งท่านก็กำหนดวันที่จะจุดเทียนชัยคือพุทธาภิเษกในวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2554 วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลที่วัดหนองบัวทุ่งกับญาติโยมชาวบ้านที่ได้ร่วมได้ช่วยกัน ได้จัดพิธีงานอันนี้ให้สมพระเกียรติให้สมกับที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านมีความเมตตา ทางวัดก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนหรือเป็นลูกศิษย์เจ้าพระคุณสมเด็จให้มาร่วมมาพร้อมกันณสถานที่วัดหนองทุ่งในวันนั้นจะเป็นวันยิ่งใหญ่และวันสำคัญอีกวันหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธี ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแก่อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ
มีความสุขนะคะในทุกๆ ครั้งที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปตามวัดต่างๆนะคะ ในวันหยุดนี้ทำให้ทุกๆ วันหยุดนั้นมีคุณค่าจริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะส่งท้ายรายการกันด้วยเรื่องราวดีๆ จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนค่ะ และรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ